เจ้าหน้าที่ตำรวจครับสภ.เมืองพิษณุโลกมีการตามจับกลุ่มหนุ่มลำปางนะครับที่ก่อเหตุใช้มีดสปาต้าเนี่ยชิงทรัพย์ที่เซเว่นอ้างว่าต้องการนำเงินเนี่ยไปเติมน้ำมันเดินทางไปที่จังหวัดพิจิตรครับโดยได้เงินของกลางเนี่ยรวมหนึ่งร้อยบาทครับอ่ะเรื่องราวนี้ทางด้านของพันตำรวจเอกภาคภูมิปราบศรีภูมิผู้กำกับการสถานีตำรวจเมืองพิษณุโลกนะครับพร้อมด้วยตำรวจชุดสืบสวนควบคุมตัวด้านของนายธีรวัฒน์ประเสริฐครับอายุ สามสิบห้า ปีเป็นชาวจังหวัดลำปางเป็นผู้ต้องหาคดีชิงทรัพย์ครับโดยใช้ยานพาหนะเพื่อการกระทำความผิดหรือว่าพาทรัพย์นั้นเนี่ยไปและก็พาอาวุธไปในที่ตัวเมืองและก็หมู่บ้านหรือว่าที่สาธารณะนะครับโดยไม่มีเหตุอันควรตามหมายจับศาลจังหวัดพิษณุโลกไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพครับที่ตึกแถวด้านหลังตลาดเทศบาลหนึ่งหรือว่าตลาดใต้นั่นเองใกล้ๆบ้านผมเลยนะคุณ
อืมใช่ค่ะ
นะซึ่งเคยเป็นที่ตั้งของร้านเซเว่นอีเลฟเว่น สาขาที่ ศูนย์สองเก้าศูนย์หนึ่ง ตลาดไนท์พลาซ่านะครับซึ่งทางด้านของผู้ก่อเหตุเนี่ยใช้อาวุธมีดจี้ชิงทรัพย์ครับก่อนขับรถยนต์หลบหนีไปเมื่อเวลาประมาณตีสองนะครับของวันที่สามมิถุนาที่ผ่านมานั่นเอง
นานแล้วนะคุณ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาสามารถตามตัวผู้ต้องหามาได้ยังไงค่ะ ชุดสอบสวนสภ.เมืองพิษณุโลกเข้าไปตรวจสอบกล้องวงจรปิด และสอบสวนพยานแวดล้อมจนมีหลักฐานและเชื่อได้ว่าผู้ก่อเหตุคือนายธีรวัฒน์ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ ซึ่งหลบหนีไปทำงานอยู่ที่ร้านแห่งหนึ่งในศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง ก็เลยนำกำลังพร้อมกับหมายจับของศาลไปทำการจับกุมขณะที่ยืนอยู่หน้าร้านค่ะ และพาไปตรวจยึดรถเก๋งยี่ห้อโตโยต้าเป็นรุ่นโคโรนาสีเทา ทะเบียนกมเก้าศูนย์แปดหนึ่งลำปางที่เขาใช้ก่อเหตุอยู่ที่บ้านพักของเขาค่ะ พร้อมตรวจยึดเสื้อคลุมแขนยาวสีกรมท่า มีอักษรด้านหลังว่าลำปางที่นายจิรวัฒน์คนนี้เนี่ยเขาสวมใส่ไปก่อเหตุที่เป็นของกลางประกอบสำนวนคดีค่ะ โดยเหตุเนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่ สาม มิถุนายนแล้วนะคุณ นานแล้วนะ เดือนกว่าๆ
ครับ
คนร้ายใช้รถยนต์มาก่อเหตุชิงทรัพย์ โดยพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยตลาดใต้เซเว่นมีของกลางเป็นเงินหนึ่งร้อยบาทเองคุณ แล้วก็หลบหนีไป เบื้องต้นเขาก็ให้การยอมรับสารภาพกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าเขาไม่ได้ตั้งใจหรอกทำไปเนื่องจากอารมณ์ชั่ววูบค่ะ เพราะว่าเขาเดินทางมาหาครอบครัวที่จังหวัดพิจิตรจนมาถึงพิษณุโลก ปรากฏว่าเงินหมด ก็เลยต้องการเงินไปเติมน้ำมันและเห็นว่าแถวนั้นเนี่ยค่อนข้างเปลี่ยวนะคุณ
อืม
อยู่บริเวณตลาดใต้ลับตาคน ก็เลยเอามีดที่เขาพกไว้ในรถของเขาไปจี้พนักงานเซเว่นได้เงินไปแค่หนึ่งร้อยเองคุณหลังจากนั้นก็ทำเหมือนปกติเลยค่ะ เดินทางไปหาญาติกลับไปอยู่ที่ลำปาง แล้วก็ทำงานเช่นเดิมจนถูกตำรวจเนี่ยแกะรอยมาดำเนินคดีได้คุณ อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่เตือนใจนะสำหรับใครที่
ครับ
รู้สึกว่าอารมณ์ชั่ววูบของเราเนี่ยทำให้ชีวิตเราพังได้
คือหลายๆคนเนี่ย อ่าหลายๆคนอาจจะมองว่าเงินหนึ่งร้อยบาทก็ไม่ใช่เงินที่จำนวนเยอะมากมายนะครับแต่ว่า
ค่ะ อือฮึ
ด้วยการก่อเหตุเนี่ยที่อุกอาจนิดนึงคือใช้มีดสปาร์ต้าเลย
ค่ะ ถูกต้อง
ไปจี้ชิงทรัพย์มาแบบนี้มันก็อาจจะเกิดถ้าสมมุติว่ามันไม่ใช่แค่เงินหนึ่งร้อยบางทีเนี่ยมันอาจจะเกิดความพลาดไปก็ได้นะอืม
สูญเสียต่อชีวิตหรือทรัพย์สินก็ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนาะเราต้องมีสติในการดำเนินชีวิตหาวิธีการแก้ไขปัญหาที่ดีดีกว่าก่อนที่จะไปก่อเหตุแบบนี้ค่ะไม่ดีเลยค่ะคุณผู้ชม
ครับ